จะรอดกาดนะ สุดยอดเลย นี่ก็สวย
รอไม่ทัน
มันเยอะ
ครบยัง
สี่บ้าง
สี่อันนี้ห้า
เขียวก็ไม่ค่อยดี นึกว่ามาแล้วว่า กินข้าว
ทำอะไรได้ก็ต้องทำช่วงนี้หาเงินยากยาก
หาจะกินให้มัน
หากินให้มันได้ก่อน
ผมปากก็ยังยากเลยทุกวันนี้ เรามาปลูกด้วยเหรอ นี่แหละ ขวามือเนี่ยไปตรงเลย เข้าบ้านแล้วก็ตรงโค้งนั่นแหละหลังแรกหลังบ้านพ่อแก หลังที่สอง
ไกลจากนี่ ไกลจากนี่เนาะ
ประมาณกิโลนึงเนี่ย ไม่อยู่ใช่ไหมตกลงไม่อยู่ นะ ลูกน้องไม่อยู่
ฮะ
ไม่ลูกน้อง หมามันไม่อยู่
บ่อยู่ให้ซะให้นิ่นกินหมดเลย
ลืมไหม
ลืมโทรศัพท์
อ้าว
อย่าเลยอย่าแถมนะ
ลืมโทรศัพท์ใช่ เอาไป มาส่งอ้อยครับฝนมาแล้ว เดี๋ยวไปหลังต่อไป หลังพี่แอดครับ อันนี้ผมอยู่บ้านดงเค็งครับ บ้านดงเค็ง ตำบลสาสมบูรณ์ เอา ไปบอกไปนี้อีกไม่ไกล เจ้านี้เอา100 โลนะครับ เอา100 โลแล้วก็ พี่แอดก็เอาอีก100 โลเป็น200 โล200 กิโลกรัมนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมโทรหาก่อนว่าบ้านแกหลังไหน มาส่งอ้อยนะครับ เก็บเกี่ยวบรรยากาศไปครับ ไหนที่เราไม่เคยมาแต่หลังเมื่อกี้ที่เอาอ้อยลงก็คือเคยมาแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ครั้งที่สอง ฝนมืดตึ๊บเลยทีนี้ มาแล้วมืดตึ๊บเลย แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวโทรหาก่อนสวัสดีครับ